เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีเงียบสงบให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านหลังตรงกลางนะครับ บ้านหลังตรงกลางนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างกันแล้วกันนะครับ เหมือนซื้อที่แถมบ้านเลยตัวบ้านก็รีโนเวทอยู่อาศัยได้เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัย เจ้าของก็อยู่อาศัยกันนะครับ บริเวณบ้านครับ เขียวชอุ่มชุ่มชื่นเลยทีเดียวครับมีทั้งพืชผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับเพียบบนพื้นที่ 200 ตารางวา ขายเพียง 590,000 บาท น้ำไฟมีพร้อมครับ พร้อมใช้ได้เลยครับ น้ำไฟมีพร้อม ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ ขนาดพื้นที่กว้าง 17 เมตร ลึก 54 เมตรครับ มีเพื่อนบ้านบรรยากาศดี เดินทางสะดวก ตัวที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 48 เมตร ดินดีดินดำเหมาะทำสวน ทำบ้านพัก นะครับ หรือซื้อเก็บเก็งกำไรก็เหมาะครับ ห่างจากถนนสายหลักเพียงแค่ 1.2 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เข้ามาไม่ไกล ใกล้ร้านค้าร้านอาหาร หาของกินสะดวก เดินทางลงมาจากลาดยาง 500 เมตรครับ ถึงตัวบ้านเลย วิวภูเขา แปลงเกษตร แปลงทุ่ง บ้านทุ่ง บ้านสวนนะครับ เงียบสงบตัวบ้านคือหลังตรงกลางนะครับ ตัวบ้านคือหลังตรงกลาง อาณาเขตก็ไปแค่สุดรั้วนี่นะครับอันนั้นเป็นเพื่อนบ้านครับ อันนี้คือตัวบ้านนะครับก็ หน้าต่างไม้ติดกระจกนี้ครับ ฉาบหน่อยก็สวยครับรีโนเวทอยู่อาศัยกันได้ครับ 590,000 บาททั้งบ้านทั้งที่ดิน แปลงนี้อยู่ตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ห่างจากสถานีขนส่งสายใต้ครับสายใต้กรุงเทพครับแค่ 104 กิโลเมตรครับ เดินทางประมาณชั่วโมงนิดๆ ห่างจากตัวอำเภอจอมบึง ตลาดจอมบึง 10 กิโล โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม 10 กิโล ห่างมหาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง 13 กิโลครับ แห่งนี้อยู่ตัวตำบลปากช่องครับ ปากช่องจอมบึงราชบุรีครับ 590,000 บาทฟรีโอน สนใจติดต่อเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ